โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Mc-Aloha.net เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ กิจกรรมที่สามของเซิร์ฟนะครับ นะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ
อืม
อ่า ให้ทำการจะเริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับ จะเริ่มปล่อยใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยครับ
ไปแล้ว อ้าว
อ่า
เอาไม้อีกคนนึงไปไหน
หมาหลุดครับ
เออ อีกอีกคนนึงหาย
อ่าหลุดฮะสละสิทธิ์ไปแล้วครับ
เอาไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว
อ่า คนนี้เข้าก่อนนะฮะ รอไปแข่งชิงชนะเลิศนะครับ
คนนี้ออก
เดี๋ยวนะ ทำที่ ทำที่ให้ผู้ชนะก่อนนะ
คนที่ชนะลงเลยครับ กับคนที่แพ้ลง ลง ก็ต้องทารุณสัตว์แบบ คนตรงกลางนะครับ
อ่า รออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยว
อ่า มาทำรอบที่สองครับ อ่า
รอแป๊บนะครับพอมาเข้าคอก ได้แล้ว ตกใจมากตับ ตับ ดึงมาแล้ว
อ่า ต่อไปนะครับ จะดึงมาแล้วนะครับ ดูรายชื่อก่อนครับ
เฮ้ย คนที่แพ้กลับไป กลับไป ยิงได้ ห้าม ห้ามกวนคนนะ
ดูชื่อก่อนครับ ลืม
ใส่ยาด้วย ห้ามใส่ยา อันนี้ลงไป
ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ เตรียมตัวครับ สแตนบายรอครับ เดี๋ยวแอดจะให้สัญญาณปล่อยตัวนะครับ จะเริ่มปล่อยใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยครับ
เซตพี
<laughs> เดี๋ยวมีปัญหาเล็กน้อยครับ
ไม่ไม่เซตพี
เอาละปล่อยตัวใน ห้า สี่ สอง หนึ่ง ปล่อยครับ
ไปแล้ว ลงน้ำเดี๋ยวแล้ว มันกินยา
ทำไมเมื่อกี้เร็วจังวะ
มันกินยา โอ้คนนี้จะไปรอดไหม โอ้โหชนะแล้วครับออกเลยครับ
ออก <laughs> เร็วมากครับ อ่าได้ผู้ชนะ
ชนะแบบแปลกๆนะครับ เดินลงหน่อยครับ คนลงจากม้าครับทุกคนลงจากม้า
ลงมาจากม้าก่อนครับ อ่าผู้ชนะ อยู่ตรงนี้นะครับ อย่าฆ่ากันนะครับ ให้ฆ่า ปรับแพ้ทันทีนะครับ
หาลิบังออก กลับบ้านเลย
เหลือสองคู่สุดท้ายเป็นเกมโหมดทั้งคู่นะครับ อ่า มาทำมาทำใหม่ด้วยครับ
สตาฟครับช่วยกันหน่อยครับ มาเลย
สตาร์ทจะแข่งครับ
แข่งเล่นๆนะครับสตาฟ นับเลยไหม
อ่าโอเคจะเริ่มให้สัญญาณนะครับ ใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โหแล้วอือหือ
อย่างเร็วๆครับ โอ้โหสตาฟอย่างสูงครับ โอ้โห
เอาติด <laughs> โอ้ได้ได้ผู้ชนะแล้วครับ
ไปแล้วครับ
โอ้ ลงม้าด้วยครับ คนชนะลงม้าด้วยครับ
ชนะเป็นเกมโหมด
นี่คือ หน้าตาชมหน้าผู้ชนะนะครับ จะได้ไปแข่งในรอบ ชนะเลิศนะชิงชนะเลิศ โอเคนะครับ สามคนนี้
พึ่ง สตาร์ครับวางมาช่วยกันหน่อยครับ
ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
คือแข่งกี่คนครับคนที่ชนะกี่คน
สามคนครับสามคน
กดขึ้นขี่ด้วยให้มันขี่ได้
อ่าครับ หิวไหมครับอ่าเอาไปกินก่อนนะครับรอครับ
รอนาน ห้ามใช้ยานะ
เสร็จยังครับใกล้เสร็จยังครับ
อย่างครับ ขี่ช่วยกันหน่อย ร้อยออกกัน
พร้อมยังครับจะดึงมาแล้วนะครับ
แล้วครับ เอาเลยเอาเลย
อ่าจะดึงแล้วนะครับ
คนนี้จะเอาเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะ เป็นระดับ
ขึ้นมารอเลยครับ ไม่รู้ว่าดึงมันถูกหรือเปล่านะครับดูก่อน อ๋อแมปไม่โหลดตายแล้ว
เอา หมาตาย เอาใหม่ สตาร์มาช่วยขี่ม้าช่วยกันหน่อย เร็วจัง แป๊บนะครับ เออออกก่อนครับ เรียบร้อย
อ่าจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปล่อยครับ
ไปแล้วครับ ลาที่หนึ่งครับลานำไปแล้วครับลา
อ่า
ลาลา
เอาเอาเอาอาจจะนำครับ
โอ้โหมาน
ได้ที่หนึ่งแล้วครับเนี่ย อ่าลงมาครับลงมาที่หนึ่งลงมาครับ
ำเอาที่สามไปไหน
เอาที่สามหายไปไหนครับ อาจจะให้รางวัลที่หนึ่งนะ วี พี เจ็ดวันนะครับ
ที่สามหายครับ ที่หนึ่ง ที่สองได้อะไร มีที่สอง
ที่สองได้อะไร เอาอะไรครับ